และขณะนี้เนี่ยผมอยู่ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะฮะเริ่มเดินธุดงค์นะครับ ต่อนะฮะออกจากร้านอาหารมาหนุนเมื่อสักครู่นี้ท่าน พักนะครับเท้า เพื่อฉันเครื่องดื่มเกลือแร่แล้วก็เมตตาให้คณะลูกศิษย์นะครับที่ติดตามเนี่ย พักทานข้าวนะครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะฮะวันศุกร์ที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และเราอยู่กันที่ ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเขตจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศสดๆครับ ต้องบอกว่าแหมวันนี้นี่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะหน่วยกู้ภัยนะครับหลายๆหน่วยงานเนี่ยมาช่วยกันครับ อ่า วันนี้ก็เป็นหน่วยกู้ภัยนะฮะของสมาคมกู้ภัยหมอนไม้นี่ฮะโอ้โหหมอนไม้หนึ่งมายืนนะฮะเองเลยแล้วก็มาเดินนะเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะคนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะที่นำอาสาสมัครมา ช่วยเหลือนะฮะเป็นจิตอาสา มาแล้วต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ เลื่อมใสนะฮะในพระพุทธศาสนานี่ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะ แม่ยังคาบนมกันอยู่เลยนะฮะ โอ้นะฮะภาพบรรยากาศไม่เหมาะครับไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะฮะ ไม่เหมาะฮะมายืนขวางนี่ฮะไม่เหมาะเลย แหมมายืนเซลฟี่อยู่ข้างหน้าพระนะฮะเมื่อสักครู่นี้ ก็เป็นความศรัทธานะฮะท่านผู้ชมฮะ
เอาลงด้วยครับ
โอ้โหแล้วบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอากาศสี่สิบเอ็ดองศานะฮะร้อนมากๆร้อนที่สุดนะฮะแต่ว่าหลวงตาบุญชื่นก็ยังเดินธุดงค์อย่างต่อเนื่อง นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะทหารโอ้โหฮะมานั่งรอฮะขอไหว้ขอพร หลวงตาบุญชื่น และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ แล้วอากาศนี่ร้อนมากจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ว่ายังก็นำลูกเด็กเล็กแดงมานั่งกันอยู่นะฮะ โอ้โหนี่ฮะเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆนะฮะแหมพาเด็กน้อยมาปลูกฝังนะฮะให้เยาวชนนะครับ ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ได้มาวนเลยฮะวนแล้วก็กลับไปดักแถวนั้นได้เลย
ยกของแล้วยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับ
เพราะว่า
ยกน้ำเลยครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ยกน้ำเลยครับจับน้ำจับเลยครับ ถวายท่านยกขึ้นเลยครับ
ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยเยอะมากนะฮะ
อันไหน ยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลย
จะเห็นได้ว่าตลอดแถวตลอดแนวเลยจริงๆนะฮะ
เอาไว้ด้านหลังนะครับ เอาไว้ด้านหลังครับยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้น อันไหนที่ถวายท่านยกขึ้นเลยครับ ภูธรจังหวัด
แล้วคนนี่นะฮะนั่งรออยู่ไปจนถึงภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ โอ้ข้าราชการต่างๆเนี่ยมานั่งรอกันอยู่มาเยอะจริงๆฮะข้างถนนเนี่ย
เอาหมวกเก็บไว้ครับเอาหมวกเก็บไว้ด้านในเลย ยกน้ำขึ้นครับ
ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะโอ้โหคนเฒ่าคนแก่นะฮะมาปูผ้ารอนำดอกไม้นะครับแล้วก็นำน้ำดื่มมาถวาย ต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่นะฮะแห่งวงการศาสนาจริงๆซึ่งยังไม่เคยเห็นความศรัทธาขนาดนี้มาก่อน นะครับ ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะในจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยทุกแขนงเลยไม่ว่าจะเป็นทีวีหนังสือพิมพ์หรือว่าออนไลน์ต่างๆหรือไม่จะเป็นสื่อโซเชียลเนี่ยให้ช่วยประชาสัมพันธ์กันด้วยนะหลายคนยังไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่านำปัจจัยมาถวายนะฮะห้ามนำปัจจัยมาถวายเด็ดขาด หลายคนเนี่ยโอ้โหเกิดความศรัทธานะฮะนำปัจจัยมาถวายต้องบอกว่าหลวงปู่นะฮะหรือว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านภาวนานะฮะเดินธุดงค์ท่านไม่รับปัจจัยนะครับแล้วก็ไม่ต้องฝากลูกศิษย์ด้วยนะฮะบางคนก็มาฝากลูกศิษย์นะเอาเงินมาให้ผมจะซื้อของนะฮะฝากทำบุญก็ไม่ได้ ลูกศิษย์ก็ไม่สามารถที่จะรับปัจจัยได้นะฮะแล้วก็ไม่รับฝากด้วย แหมต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยให้ความศรัทธาจริงๆนะฮะ โอ้โหนี่ฮะแต่งชุดปริญญาเลยนะฮะโอ้โหเป็นภาพที่งดงามจริงฮะภาพนี้โอ้โห
ถอดหมวกเลยครับป้าถอดหมวกด้วย
โอ้และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ โอ้
ไม่ราดน้ำนะครับไม่ราดน้ำนะครับ
อย่าราดน้ำเดี๋ยวก็ลื่นหลวงปู่ท่านนะฮะเป็นอาบัติกับท่านเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆอ่าบางคนก็ไม่รู้
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
ฮะนำน้ำมาราดพื้นนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าน้ำอะไรอีก
ยกยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลย
เท้าท่านก็เป็นแผลนะฮะปิดพลาสเตอร์นะฮะข้างหนึ่งเนี่ยเป็นยี่สิบแผ่น
อันไหน
นำน้ำมาราดนะฮะน้ำก็จะไปโดนพลาสเตอร์ยาของท่านเดี๋ยวก็เปื่อยเดี๋ยวก็หลุดเดินลำบากอีกเดินไม่ได้อีก อ่าต้องฝากบอกกันด้วยหลายคนก็ไม่ทราบ ทางนะฮะ รถลานี่จอดกันเต็มไปหมดนะฮะ
นั่งแล้ว ยกยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับอันไหนที่จะถวายท่านยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นเลยครับยก
โอ้โหแล้วนี่ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะท่านผู้ชม
ยกขึ้นเลยครับ
มานั่งรอกันนะฮะโอ้โหเป็นภาพที่งดงามจริงๆนะฮะ แม่ก็ยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเลย
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
โอ้โหแล้ววันนี้นี่ต้องบอกว่าแดดแรงจริงนะฮะ โหแล้วสัญญาณก็ไม่ค่อยมีนะฮะช่วงนี้
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้สัญญาณก็ตะกุกตะขักไปนะฮะ สัญญาณหายไปบ้างก็มีนะฮะก็ต้องขอประทานอภัยพี่น้องด้วย
ยกน้ำขึ้นเลยครับ
เนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยสัญญาณไม่มีจริง อ๋อกระเป๋าตังค์ไม่ได้กระเป๋าตังค์เก็บเลย ไม่ได้เลยจ้ะไม่ได้เลย โอ้เมื่อกี้เขาก็ประกาศแล้วนะข้างหน้าเนี่ยห้ามนำปัจจัยห้ามนำกระเป๋าตังค์ห้ามนำลอตเตอรี่มา มาสักครู่ก็นำกระเป๋าตังค์มาแหมแนบลอตเตอรี่มาด้วยไม่รู้จะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่านะ แหม
ยกขึ้นเลยครับ
บางทีเขาก็ประกาศกันอยู่ก็น่าจะเข้าใจนะฮะ หรืออาจจะไม่ได้ยินก็ได้เนาะคุณพี่ก็อาจจะไม่ได้ยินนะก็ไม่ว่ากัน
ยกถวายแล้วครับยกน้ำถวายเลย
สวัสดีนะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะ
ถ้าอยากให้เหยียบเราก็ขยับออกไป เราก็น้ำยกน้ำเลยครับยกน้ำ
รูปนี่ถวายหรือไง
อ๋อชื่อร้าน
อ๋อชื่อร้าน อ่ายกเลยครับยกประเคนเลยครับยกประเคนเลยยกประเคนเลยฮะ